ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้แม่มาลอนสิมารีวิวเครื่องเฮ็ดขนมค่ะ ขนมอันบ้านเฮาเอิ้นขนมอีหยังก็ค่ะ แต่ว่าอยู่ทางพี้เพิ่นเอิ้นวาฟเฟลเนาะค่ะเนาะ อันเพิ่งไปซื้อมาว่ามันสิใช้ดีหรือบ่ดีเนาะแล้วก็ เทื่อนี้แม่มาลอนต้องขอออกตัวก่อนว่า เป็นเทื่อแรกอีหลีค่ะ พี่น้องที่ เฮ็ดขนมแนวนี้ค่ะ มีสูตรเค็มกับสูตรหวานค่ะ เป็นสูตรของแม่มาลอนเองค่ะคิดเองค่ะเฮ็ดตามใจฉันอยากกินแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นค่ะ แม่มาลอนบ่ใส่นม แต่ว่าใส่นมหน่อยนึง เพราะว่ากะทิบ่พอแม่มาลอนจะเน้นกะทิมากกว่าค่ะ เพราะว่ามันให้ประโยชน์หลายกว่ากันค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเฮามาติดตามเบิ่งเลยค่ะ เนาะว่าสิเป็นจังใดค่ะ มาลุ้นกับพี่น้อง <laughs> เพิ่งซื้อมาเลยค่ะ พี่น้อง ซื้อมาบ่แพงค่ะ 13 ยูโรเอง ประมาณ พอ500บ่บ่พอซ้ำ200-300กว่าบาทนี่ล่ะ แกให้หมู่เจ้าเบิ่งคักๆเล่น เครื่องน้อยๆดอกค่ะ ถ้าลุ้นว่ามันสิเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ด้านในสิเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาท่าลุ้นไปพร้อมๆกันว่ามันสิ work หรือบ่ work เดี๋ยวเอิ้นลูกเอิ้นเต้าออกมาค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันนาจะทำอะไร
วันนี้อานาทำวาฟเฟิล
อือฮึอ้าว อย่าพึ่งเยอะลูก มาทดสอบเครื่องค่ะพี่น้องว่ามันสิเป็นจังใดอันนี้เป็น รสเข้มเด้อค่ะพี่น้องมันจะคล้ายๆรสพิซซ่าเนาะใส่ผักใส่ ชีสแล้วก็ใส่ เนื้อคันอยู่ทางมีเพิ่นเอิ้นอิหยังกะ Schinken ต้องรอก่อนจนมันจะไฟขึ้นสีเขียว
Schläft Joni? Sein Kopf hängt halb runter.
ว่าสิเห็นพาน้องโยนาเทศนำค่ะพี่น้องมาเบิ่งว่าตอนนี้เพิ่นเป็นจังใด
พี่น้อง สภาพคนหากินข้าวโดนหลายนานได้กินสลบสไล นอนก็บ่นอนดีๆเด้ อ้ายเอาผ้าห่มมาปกน้องไว้เหี่ยแตกเหี่ยแตนละ โยนี่ <laughs> มาเข้าไปกินข้าวพี่แอนนาทำกับข้าวหรอก ข้ามไปกินวาฟเฟลแล้ว ข้ามกินไหมวาฟเฟล วักเอา วักเอาแล้ว ตื่นลูกตื่นไปกินวาฟเฟลแล้วเดี๋ยวจะได้กินไอซ์เดี๋ยวป๊าป๊ามารับ
Joni?
พวกมาพี่มาลอนมารับแล้วนะ ไป
Joni, komm.
เอาอุ้มน้องไปกินข้าวเลย ว้า เอาพี่มาลอนจะอุ้มน้องเอา หลับตัว เอาจะนอนต่อเหรอลูกเอาให้น้องนอนก่อน ให้น้องนอนก่อนอย่าไปทำอย่างนี้เดี๋ยวน้องหายใจไม่ออกเลยหนาวเนาะ ปุ๊บปี
Das ist kalt.
ไอ ไอย่านน้องหนาว เฮ้ย โอ้ โยนี่ฮัตสุกิเฮต พี่นาทำเสร็จแล้วอันนึง ไปกินไหม
Ich kann sie nicht wecken.
ไปชิมแล้วไปชิมวาฟเฟล
Hm.
หอมแก้ม หอมแก้มเนาะ
Nein, nein. No.
Mama, wenn du sehen willst, wie ich das rausmache, dann solltest du kommen, weil ich denke, es ist gleich fertig.
<laughs> ตกเตียง เอาตื่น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 ไปกินข้าวแล้วลูกแล้ว เร็วเร็วตูดหมึกแล้วคำตื่นกินข้าวแล้ว โอ้หอมหอมหอมโว้ It's not nicht fertig ลูก อย่าเพิ่งไปทำมันเอาปิดก่อน ปิดก่อน ปิดอีก โอ้ฝีมือมาม่าอันหน้าเป็นผู้ปักมาม่าเป็นผู้เตรียม
Mama. Jonas ist gerade so gesessen.
Erste Waffel ist fertig. ใครจะกินข้าวมาเด้อมาเด้อใครจะกินวาฟเฟลแล้ว เอาเบียดกี่ข้านนี่หันละ เลิกโรงเรียนค่ะพี่น้อง เลิกงานแล้วแล้วแม่มาล่อนก็เลยเอา ต้องหับน้องขุนเดชมาบ้านนำค่ะ เพราะว่าแม่เพิ่นเฮ็ดงานค่ำจังไปฮอดบ้านว่าสิพากันเฮ็ดหยังสู่ลูกสู่เต้ากินก็เลยว่าลองเครื่องใหม่ มันสิเป็นจังใดวะซั่นไปลูกไปไม่ทำอย่างนั้นไม่น่ารักไปไปกินข้าวสวัสดีครับเร็วๆสวัสดีครับเร็วๆบ่ไหวแล้วไปถึงไหนแล้วลูก โอ้มันเป็นตาแซ่บแถวจานลูกสิ้นแรกแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันลุ้นว่าสิแซ่บบ่
Oh, ich weiß nicht.
ให้มาลอนไป
เอาอีกช้อนหนึ่งอีกอันหนึงก็ได้ Und dann ein bisschen, ja, bevor du die Decke runterdrücken, jawohl. Und jetzt gut.
เอานี่ให้น้องกินเลยน้องหิวละปอเปียนมาชิมสิมาลอน ชิมสิลูกอร่อยไหม
Heiß.
ร้อน ฉีกออกอุ้ยร้อนนะลูก เอาพี่โยนัสเป็นคนชิมสิอร่อยไหมพิซซ่าวาฟเฟล
Wenn es nur Pizzawaffel ist, wieso ist dann Paprika, Karotte?
Gemüse, gesund essen, warum nicht?
Ja, du sag.
Ja, probier mal.
Haben wir Messer oder Gabel? Schmeckt das nicht?
Ja. Anna,ชิมสิ Jeden ein Stück.
Ja, schmeckt aber nicht. Ich mach das auch nochmal in der Hälfte.
Und? Was sagt Anna?
Schmeckt eigentlich voll gut.
Mhm, siehst du? ปล่อยให้มันนี่อยู่นั่นเลยอย่าเพิ่งไปเปิดมันบ่อย ทำกินร้อนๆมันถึงจะอร่อย ถ้ามันเย็นแล้วมันไม่อร่อย
Und schmeckt sehr stark Paprika raus. Ja, sonst ist gut.
Und?
Ja, sonst ist gut. Ein bisschen Mais ist eigentlich auch gut.
Mhm. อร่อยครับ พูดดังๆสิลูก
Aloe Cup.
อือหือ
Johnny, Finger weg.
อือหือ อันนี้โยนัสชิมทีนี้โยนัสจะบอกว่าอร่อยไหมพวกมันเหมือนพิซซ่าเลยลูก เหมือนพิซซ่าเลย อือหือชิมดูสิ ดูน้องโยนัสจะชิมแล้ว จะอร่อยไหม กินเสร็จแล้วค่อยกินอย่างอื่น ของพี่มาลอนยังกินเลย เอาชิมก่อน พี่มาลอนยังชิมเลย ครับ ชิมอีกพี่มาลอน ชิมนิดนึง เออ ชิมนิดนึง
Mir schmeckt's nicht.
โอ้ย du hast gar nicht gegessen.
Er will nur Eis, Mama.
Nein, das geht nicht.
Ich mag's nicht, das irgendwie.
Der andere?
Ja, ich mag extra. พี่มาลอนอร่อยใช่ไหมลูก
Ja.
อือหือ
Mit Cheese hier.
Ja, Mama.
<laughs> โยนัสสิเอาตันมันหวาน เดี๋ยวแม่มาล่อนสีซิมค่ะพี่น้องสีแสบบ่อันนี้เป็นรสพิซซ่าค่ะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดไปทั่วไปทีม อืม นุ่ม
Wer hat Haare mit reingebacken?
และก็ <laughs> อันหน้าว่าแซ่บ
Hier für euch.
Sehr, sehr, sehr gut.
Nicht sehr, sehr.
Aber hätten noch ein bisschen mehr Schinken vielleicht
Mm.
rein.
อืม
Aber ich finde trotzdem lecker.
อืม อืม แซ่บกับพี่น้องพานมันนุ่ม เพราะมันมีชีสมีอย่างน้ำนะ
Mach Imbiss auf.
อือหือ หมักอะไร fertig พรุ่งนี้ก็เอาไปกินที่โรงเรียนด้วย
Mm.
อืม
Haben wir noch Schinken?
หืม
Schinken.
จ้า
Ich meinte im Kühlschrank.
อือหือ
Dann können wir noch klein schneiden, noch ein bisschen machen.
Okay. Schon fertig. อือหือ
Ich will das dabei.
อันที่สองค่ะพี่น้อง <coughs> เขาท่าอยู่ตัวละมันบ่ติดกระทะเด้
Tante Lat,
อืม
hier ist jetzt von
อือ หือในเสิร์ฟโอ
hinten.
้
Jetzt von hinten.
ซุปปะ
Hm?
Das von hinten.
โอเค อันนี้เป็นรสหวานค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้น้องโยนัสซีมเบิ่ง Drei Löffel ist gut.
Mama, ich wollte fragen, ob du irgendwie noch Puderzucker hast für die normale Waffel.
Ja. Nee, hab ich nicht. Ein bisschen rühren, ja, super. Noch ein bisschen Löffel, noch ein Löffel. Ja.
Aber ich möchte das Ganze.
Ja.
Ja, Jonas.
ให้มัน ทั่วๆ Ja, und dann
Ich möchte auch ein Stück probieren. Wir haben noch genug, Jonas.
ausdrücken. อือฮึ ทาข้าวเดียวก็ได้กินค่ะพี่น้อง
Mama, darf
Moment.
Heiß.
เฮ็ดฮ้อนๆเลยค่ะพี่น้องแซ่บ
I'm hot.
Eine kleine Blubberblase. Draußen. Ich hab schon.
แต้มเต็มเต็ม
Ah, ich hab
ของโยนี่
Aber ich hab da
ให้มันสุกกว่านี้ก่อนเอาลงมา
Noch ein bisschen, noch ein bisschen
Ja, noch ein bisschen blau.
Braun.
Zwei. แต้มเต็มเต็ม Jetzt sieht besser. Jetzt für Jonas. อันนี้ของรสหวานค่ะพี่น้องให้
Ich glaube, es ganz.
ท่านขุนปาดคือสวยหรูเถอะวะ
Ja, bekommst du dann.
โอ้
Ich möchte auch ein Stück, Jonas.
มาม่าสอบผ่านอีกแล้ว อือหือหอม
Er riecht so ein bisschen wie Crepe aus Thailand, finde ich.
อือหือ
Oh, damals bei ihr waren wir immer.
เยอะๆอ่าฮะมาแถมเต็มเต็ม ท่านขุนชิม
Darf ich auch ein Stück, Jonas?
อือหือเอาพี่นวลทำเอาหน้าทำต่อเลย
Ist ein bisschen härter. Jonas, hier ist dein Teller.
Darf ich das jetzt?
Ja.
เฮ็ดสดสดกินสดสดค่ะพี่น้อง กินฮ้อนๆมันจังแซ่บเป่าเป่าเป่ามันร้อน
Mmh.
Vier Löffel, denke ich, ist gut.
Mm. Lecker.
Aber es ist zwei.
Sis?
Zwei.
แม่มาลอนบ่ใส่เขาเอิ้นหยังน้ำตาลโรยหน้าอีกบ่ฮึบ่ใส่อีกค่ะเพราะมันสิหวานโพดเฮ็ดหวานนิดนึงให้เด็กน้อยกิน
Aber wir haben noch viel.
เอิ้นบอกป้าลักสิอร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูกป้าลักทำอร่อยไหม
Das ist
อร่อยไหมยกนิ้วโป้งด้วยถ้าอร่อย
komplett.
Ja, eben schon gemacht.
อร่อยซักมา
Er hat gesagt, es ist eigentlich lecker,
อื
aber heiß.
ม
Oh, gut.
อือหือ
Puderzucker oder so essen noch was.
แซ่บค่ะพี่น้องบ่หวานแห้ง อร่อยไหมครับ มันห่อน <laughs> ป้าลักถามว่าอร่อยไหม ถ้าไม่อร่อยไม่ให้กินแล้วน่ะ อร่อยไหม อือหือ
Gut.
Gut อือหือยกโป้ด้วยสิ
Ein neues großes.
<laughs> พี่มาลอนรสหวานอร่อยไหม Süß อร่อยไหม
Ja, aber mir fehlt ein Puderzucker so
Ah ja, ist doch süß genug.
ein
มันหวานพอแล้วจะเอามาทำไม
halt noch ein bisschen Geschmack.
อือหือมาม่ามีอีกอันหนึ่ง
Du musst halt noch ein bisschen mehr machen, ist dir schon klar, Jonas? Ist ja fast nichts, Jonas.
อืม รสพิซซ่าข่อยจ้าบขนาดแซ่บค่ะ
Wir bekommen jemanden.
Ich Marmelade.
พี่น้องสวยงาม
Jetzt nicht, Jonas.
ผ่านผ่านผ่าน Ist sehr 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 lecker und sehr sehr gut. Pizza, Pizza Waffel.
Willst du mal mit Marmelade probieren?
Ja.
Nur ein bisschen, okay?
ตักลงมาแล้วก็ตักใส่แล้วค่อยกิน
Jonas?
ยังไม่ทัน
Probier.
Ich esse das leer.
Mhm.
Mach da rein.
Sag mal probieren.
Ich schmeckt die gar nicht gut.
Ist ein bisschen süßer. Aber es ist eigentlich noch gut.
Darf ich noch was dieses Süßes vom Kuchen?
Moment. Warte noch ein bisschen.
Und das nach dem da machen wir wieder für dich.
Das schmeckt mir gut.
Und am Anfang Macaron schmeckt es nicht. Soll ich den auf deinen Teller machen?
Ja, Teller. Nur ein bisschen. Magst du ein Gummibärchen? Was tust du?
Kunstwerk.
Ein Kunstwerk.
ล่าสุดเลียจานแล้ว <laughs>
Darf ich mal auf?
อร่อยหรือยังมาลอนทีนี้
Ja.
อือหือที่แรกว่าบ่แซ่บ <laughs> มันฮ้อน ค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินง่ายๆค่ะ เล็กน้อยก็มักนำเครื่องเฮ็ดอันขนมอันนี้ถือว่าโอเคเด้อค่ะพี่น้องราคากะบ่แพงค่ะ เฮ็ดขนมออกมาได้สวยงามค่ะพี่น้องผ่านค่ะ
Tust du noch mal ein Kunstwerk?
กินให้พี่น้องเบิ่งอีกจักตอนค่ะ อันนี้เป็นรสพิซซ่าสูตรแม่มาล่อนเด้อค่ะเด้อฮ้อนต้องกินฮ้อนๆค่ะพี่น้อง <laughs> อย่าเป่าต้องกินตอนมันฮ้อนมันจังสิแซ่บค่ะ <coughs> ถ้าเกิดมันเย็นมากมันก็สิบ่ค่อยแซ่บปานใด
Kann das gleich mal probieren von da?
คนวะรอ
Hast du schon? Nein!
Und
Es ist nicht gesund.
Es war so süß.
Nicht das, das ist nicht gesund für unseren Körper.
Ich will noch ein bisschen süß.
มันนุ่มค่ะพี่น้อง
In welche Seite?
แซ่บ
Viel.
ค่ะพี่น้อง ถือว่าผ่านค่ะ รสชาติที่เฮ็ดออกมากับเฮ็ดไปตามที่เจ้าของอยากกินค่ะ จินตนาการเอาเอง <laughs> กะ พอใจค่ะพี่น้อง เด็กน้อยกะบอกว่าแซ่บก็โอเคเทื่อหน้าก็สิเฮ็ด กินอีกง่ายๆเนาะ ค่ะ แล้วก็เครื่องที่เฮาเอามาเฮ็ดนี่ก็ถือว่าผ่านค่ะซื้อมาบ่แพงค่ะพี่น้อง
Aber Hunger.
อือฮึ เนี่ยค่ะพี่น้องเบิ่งไกลๆเลยค่ะ อันนี้เป็นรสพิซซ่าเนาะ แซ่บง่าย
Willst du Löffel? Nein.
นุ่ม หอม นัว สรุปว่าแซ่บแล้วก็ผ่านค่ะพี่น้องคันผู้ใดอยากเฮ็ดกิน กลับไปเฮ็ดกินได้ง่ายๆค่ะพี่น้องบ่ยากค่ะ ค่ะ
Ich will das Süße.
สำหรับคลิปนี้แม่มาล่อนก็ขอฝากพี่ตอน น้องไว้เพียงซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะอยู่ดีสำบายเปิดสุภูสุขคนค่ะ
Kriegst du dann.
สวัสดีค่ะ
Alles sauber gemacht.
วันนี้มาม่าทำวาฟเฟิลอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
Nein.
อืม
อร่อย
Und jetzt โอ้ย jetzt sag mal tschüss สวัสดีค่ะ
สวัสดี
Und Joni สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน ถ้าไม่ทำวันหลังป้าไม่ทำไม่กินอีกแล้วนะ เร็วๆ สวัสดีครับ ทำดีๆ
สวัสดีค่ะ
อือฮึ Gut.
Aber ich will das blaue Ei.